คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์คนที่ชอบ Luxury จริงๆครับ เราเลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ในเกรดพรีเมียมแบบสไตล์รถยุโรปทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาเราเลือกใช้หนัง Alcantara แท้นะครับมาตกแต่งหลังคาทั้งหมดแบบสไตล์รถยุโรป แสงไฟที่ให้มีแบบ combination ทั้งแสงขาวแบบ light box และแสงไฟแบบ Starlight แล้วเลือกใช้ลายไม้ซ่อนไฟแบบ Hidden Light ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือจอทีวีที่มีขนาดยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นจอระบบ Android นะฮะ ฝังแล้วก็แต่งด้วยกรอบลายไม้แท้สวยงามมากๆ เบาะสีขาวตัดกับภายในสีดำแบบนี้ เป็นเบาะจัดวางแบบ สอง สาม สี่ ปรับไฟฟ้า เป็นมอเตอร์จากเยอรมัน สวยงามและนั่งสบายสุดๆครับ ผนังด้านข้างมีการดีไซน์ใหม่ให้หรูหรามากขึ้นกว่าเดิม พร้อมใส่แสงไฟทั้งบนพื้นและบริเวณแผงข้าง คอนโซลด้านข้างนะครับ ตู้เย็นต่างๆ เราก็จัดให้ครบในรุ่นนี้ ผมบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่หรูหราจริงๆนะครับ ตอบโจทย์ทั้งความอเนกประสงค์ ความหรูหรา และที่สุดของ commuter ก็ต้องรุ่นนี้ครับ สวัสดีครับ